สวัสดีครับ พบกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการมองโลกแบบวิกรมนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า เมื่อภูมิภาคของเรากลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว ในปี สองพันสิบห้า ธุรกิจอะไรจะมาแรงที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบอยากจะให้ทุกท่าน ลองดูนะครับ อันแรกครับ สิ่งที่จะมาแรงที่สุดก็คือการท่องเที่ยว ที่จะมีคนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน จากกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในอาเซียนนั่นเองครับ ทุกท่านอาจจะลองไปคิดดูนะครับว่าว่าไปแล้ว คนที่มาเที่ยวทั้งเอเชียเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มหันมาสนใจ ในอาเซียนนะครับ ซึ่งอาเซียนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การขยายธุรกิจต่างๆ นั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้คนนั้นไหลจากอาเซียนเข้ามาในประเทศไทยมากกว่าที่อื่นนั่นเองครับ ธุรกิจที่สองครับ ก็คือโรงแรมและร้านอาหาร จะขยายตัวอย่างมากนะครับ ทุกท่านเห็นนะครับว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาสิ่งที่จะช่องใช้ก็คือที่พัก สิ่งที่จะต้องทานกันก็คือร้านอาหาร อันนี้แหละครับจะขยายตัวไป แน่นอนตามมาอันดับที่สามครับ ก็คือรถยนต์ จักรยานยนต์ แล้วก็อะไหล่ต่างๆของที่จะใช้ในรถยนต์ แล้วก็จักรยานยนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าธุรกิจรถยนต์ของเรานั้นจะขยายตัวอย่างน้อยนะครับ ไม่ต่ำกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป การที่เติบโตได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาจจะทำให้ประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่จะขยายตัวไปถึงอันดับ สิบ ของโลกเลยทีเดียวนะครับ อันต่อมาอันที่สี่ครับ คือเครื่องจักรกลและก็เครื่องมือด้านการเกษตรนะครับ วันนี้ทุกท่านถ้าไปมองดูนะครับว่าประเทศใกล้เคียง เพื่อนบ้านของเราไม่มีเครื่องจักรกลหรือเครื่องมือด้านเกษตรอะไรเลยจะเห็นนะครับว่าเครื่องมือทางด้านการเกษตรต่างๆล้วนมาจากเมืองไทยทั้งสิ้นอันต่อมาครับอันที่ห้าก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าโทรทัศน์วิทยุล้วนแต่ผลิตในเมืองไทยเครื่องอุปโภคบริโภคล่ะครับ สิ่งเหล่านี้จะกินจะใช้นะฮะทุกอย่างมาจากเมืองไทยทั้งสิ้น องค์กรการเงินครับที่ไม่ว่าจะเป็นการธนาคารนะฮะหรือการธุรกิจบริการเหล่านี้ล้วนแต่จะขยายตัวทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับเพราะประชาคมอาเซียนคือเรื่องของเราทุกคน แล้วพบกันใหม่ในรายการมองโลกแบบวิกรมครับสวัสดีครับ